ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่กำลังเป็นที่ฮือฮาและสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วภูมิภาค เรื่องนี้ก็คือการเปิดตัวและการประเมินสมรรถนะของขีปนาวุธ DF-41 ที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นราชาแห่งขีปนาวุธข้ามทวีป และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าประเทศไทยอาจเข้ามาเกี่ยวข้องในเชิงความร่วมมือด้านยุทโธปกรณ์กับจีนทำให้หลายฝ่ายหันมาจับตามองอย่างใกล้ชิด DF-41 หรือชื่อเต็มว่า DONGFENG สี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นสุดยอดขีปนาวุธข้ามทวีปที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน จุดเด่นที่สุดคือมันสามารถยิงได้ไกลมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายข้ามทวีปได้ภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีอีกทั้งยังสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV ได้หลายหัวพร้อมกันหมายความว่าขีปนาวุธหนึ่งลูกสามารถปลดปล่อยหัวรบย่อยหลายหัวไปโจมตีเป้าหมายต่างๆได้พร้อมๆกันเพิ่มความร้ายแรงและทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามแทบจะไร้ค่า เมื่อพูดถึงในแง่ของเทคโนโลยีการออกแบบ DF-41 มีระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็งสามตอน ช่วยให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลานานในการเติมเชื้อเพลิง ต่างจากขีปนาวุธรุ่นเก่าๆที่ต้องใช้เวลาเตรียมการนานหลายชั่วโมง ข้อดีตรงนี้คือสามารถเคลื่อนย้ายไปยังที่ต่างๆและยิงออกจากแท่นเคลื่อนที่ได้อย่างยืดหยุ่น ทำให้การตรวจจับและทำลายล้างก่อนยิงนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ อีกจุดสำคัญคือพาหนะขนย้ายและปล่อยยิง DF-41 ที่เรียกว่า เทล หรือ Transporter Erector Launcher ตัวรถคันใหญ่นี้มีล้อถึง สิบหก ล้อสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนถนนและพื้นที่สมบุกสมบัน สร้างความได้เปรียบในการพรางตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ เวลามองจากมุมสูงจะเห็นว่าการเคลื่อนย้ายเป็นไปอย่างแนบเนียนยิ่งขึ้น ในเชิงสมรรถนะ DF-41 สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุด สิบ หัวรบต่อหนึ่งลูกด้วยพลังทำลายล้างที่เทียบได้กับการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง DF-31 จะเห็นถึงความเหนือกว่าทั้งในด้านระยะยิง พลังทำลายและจำนวนหัวรบที่สามารถบรรทุกได้ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมประเทศไทยจึงถูกพูดถึงในข่าวเกี่ยวกับ DF-41 เรื่องนี้ต้องบอกว่าแม้ไทยจะไม่ได้เป็นเจ้าของอาวุธประเภทนี้โดยตรง แต่การปรากฏในข่าวแสดงถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารและการจัดแสดงยุทโธปกรณ์ร่วมกัน ซึ่งในปี สอง พันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้มีการทำความร่วมมือกับจีนในหลายมิติ ทั้งด้านการฝึกซ้อม การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการจัดหายุทโธปกรณ์บางประเภท แม้ว่า DF-41 จะไม่ใช่สิ่งที่ไทยจะเข้ามาครอบครองโดยตรง แต่การมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมหรือการจัดแสดงก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดการถกเถียงกันในวงกว้างด้านราคาของ DF-41 ไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เพราะถือเป็นข้อมูลลับทางการทหาร แต่จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าขีปนาวุธหนึ่งลูกพร้อมระบบเทลอาจมีมูลค่าสูงกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อาจเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อหนึ่งระบบ ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่มหาศาลอย่างไรก็ตามหากเทียบกับพลังทำลายและสมรรถนะที่ได้แล้ว ถือว่ามีความคุ้มค่าสำหรับประเทศมหาอำนาจที่ต้องการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เมื่อมองในมุมประเทศไทยหลายคนอาจสงสัยว่าการที่มีข่าวว่าไทยเกี่ยวข้องกับ DF-41 จะมีผลดีหรือผลเสียอย่างไร ต้องเข้าใจก่อนนะว่าประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การได้มีส่วนร่วมในการซ้อมหรือแสดงพลังทางทหารร่วมกับจีนย่อมทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมากขึ้นกับประเทศมหาอำนาจการมีภาพขีปนาวุธ DF-41 เคลื่อนเข้ามาพร้อมธงชาติไทยในพิธีการต่างๆนั้นย่อมสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กองทัพไทยดูเข้มแข็งและทันสมัยมากขึ้นสมรรถนะของ DF-41 หากมองจากมุมประเทศไทยถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าจะครอบครองนิวเคลียร์ แต่การมีความร่วมมือในการเรียนรู้ระบบควบคุม ระบบยิงหรือการวางยุทธวิธีร่วมย่อมทำให้กองทัพไทยพัฒนาศักยภาพและก้าวทันสมัยขึ้นโดยเฉพาะเรื่องระบบขีปนาวุธการเคลื่อนย้ายทางทหารและการบังคับบัญชาเชิงเครือข่าย ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ต่อกองทัพไทยในภาพรวมถ้าพูดถึงราคาในเชิงความเป็นจริง ไทยอาจไม่มีความจำเป็นหรือความสามารถในการซื้อระบบ DF-41 ทั้งหมดแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่น่าสนใจคือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การฝึกซ้อมและการได้เรียนรู้จากการใช้งานจริงของจีนย่อมทำให้กองทัพไทยมีข้อมูลและองค์ความรู้มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีค่าอย่างมหาศาลโดยไม่จำเป็นต้องซื้อจริงนอกจากนี้ยังมีผลในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ การที่ไทยมีภาพเข้าร่วมกับขีปนาวุธยุคใหม่ระดับโลกทำให้มหาอำนาจอื่นๆต้องหันมาจับตามองมากขึ้นไทยสามารถใช้จุดนี้สร้างอำนาจต่อรองในระดับการทูตรวมไปถึงสร้างความมั่นใจในแง่ความมั่นคงของประเทศอย่างไรก็ตามยังมีข้อถกเถียงมากมายเช่นความเหมาะสมขององค์การปรากฏตัวร่วมกับอาวุธนิวเคลียร์ เพราะไทยเองเป็นประเทศที่ลงนามในสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ การสร้างภาพลักษณ์ใกล้ชิดกับขีปนาวุธเหล่านี้อาจถูกวิพากษ์วิจารณ์จากบางฝ่าย แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความร่วมมือ ไม่ใช่การครอบครองโดยตรงในเชิงเทคนิค DF-41 ยังมีระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและระบบนำร่องภายใน ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้จะอยู่ไกลถึงอีกซีกโลก ความคลาดเคลื่อนน้อยมากเมื่อเทียบกับอาวุธในยุคก่อน การทดสอบหลายครั้งในจีนยืนยันว่า DF-41 สามารถบินได้ไกลเกินกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมแทบทุกเมืองใหญ่ทั่วโลก หากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของประเทศอื่น เช่น มินิทแมน ไอ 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 ของสหรัฐ DF-41 ถือว่ามีสมรรถนะที่เหนือกว่าในหลายมิติ ทั้งในแง่ของจำนวนหัวรบพลังทำลายและระยะยิงจึงไม่แปลกใจที่มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะไม่ได้ครอบครองแต่การถูกเชื่อมโยงในข่าวทำให้ประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจ มีทั้งเสียงชื่นชมว่าทำให้กองทัพไทยดูแข็งแกร่งขึ้นและเสียงกังวลเรื่องความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่นๆ แต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ต้องยอมรับว่าการได้ปรากฏชื่อเคียงคู่กับอาวุธสุดล้ำอย่าง DF-41 เป็นสิ่งที่สร้างความฮือฮาอย่างยิ่งหากพูดถึงราคาที่แท้จริง คงไม่มีใครตอบได้แน่นอน แต่ถ้าเราจะประเมินราคาของ DF-41 ในมุมมองเชิงรีวิวก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่สินค้าที่ใครจะซื้อได้ง่ายๆ เพราะนี่คือระบบอาวุธที่ถูกออกแบบเพื่อประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะแต่การที่ไทยถูกเชื่อมโยงและเข้าร่วมในบางกิจกรรม ถือว่าเป็นการได้สัมผัสกับเทคโนโลยีระดับสูงที่หาไม่ได้ง่ายง่ายสุดท้ายแล้วขีปนาวุธ DF-41 ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธยุคใหม่ที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันด้านยุทธศาสตร์ในระดับโลก และสำหรับประเทศไทยการถูกจับตามองในฐานะผู้มีส่วนร่วมแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามอย่างยิ่ง และนี่คือการรีวิวสมรรถนะ ราคาและบทบาทของ DF-41 ในปี สองพันยี่สิบห้า ในมุมมองของประเทศไทย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก